ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมาเพื่อให้ตรวจสอบเนื้อหาของรายการตอบโจทย์นะครับหลังจากที่ฝ่ายกฎหมายตรวจสอบในเบื้องต้นแล้วพบว่ารายการอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายอาญาครับพลตำรวจตรีปิยะอุทาโยโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้ออกมาเปิดเผยว่าเบื้องต้นฝ่ายกฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ตรวจสอบเทปรายการตอบโจทย์ที่ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS แล้วมีเนื้อหาวิพากษ์วิจารณ์สถาบัน โดยมีนายพินโยไตรสุริยธรรมเป็นผู้ดำเนินรายการพบว่า ในตอนที่ 4 และตอนที่ 5 ซึ่งมีนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลและนายสุลักษณ์ศิวรักษ์เป็นผู้ร่วมรายการมีถ้อยคำบางช่วงบางตอนของผู้ร่วมรายการที่อาจเข้าข่ายผิดกฎหมายอาญาครับซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญและเกี่ยวกับความมั่นคงในราชอาณาจักรรวมถึงอยู่ในความสนใจของประชาชน พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนโดยมีพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตที่ปรึกษาสบ10ฝ่ายกฎหมายเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนและมีพลตำรวจโทสฤษดิ์ชัยอเนกเวียงผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลเป็นรองหัวหน้าพนักงานสืบสวนจุดนี้ครับ
ค่ะ โดยที่คณะทำงานชุดสืบสวนจำนวน 50 นายนั้นก็ประกอบด้วยชุดสืบสวนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุและกองบัญชาการตำรวจสันติบาลเพื่อเร่งดำเนินการสืบสวนสอบสวนโดยเร็วที่สุดว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายอย่างไรหรือไม่ รวมทั้งหากการสืบสวนสอบสวนมีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงบุคคลใดก็ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะโดยที่จะให้รายงานความคืบหน้าทุก 30 วันค่ะ
โดยให้เหตุผลนะครับว่าเนื่องจากรายการดังกล่าวมีการเผยแพร่ต่อสาธารณะและมีการนำถ้อยคำมาขยายความต่อในสื่อออนไลน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงได้กำชับให้ทุกสถานีตำรวจทั่วประเทศรับแจ้งความครับถ้าหากมีผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษโดยให้พนักงานสอบสวนดำเนินการสอบสวนและสอบปากคำบุคคลนั้นไว้ในเบื้องต้นก่อนที่จะส่งบันทึกคำให้การมายังพลตำรวจเอกชัชวาลดำเนินการต่อเนื่องจากเป็นคดีประเภทเดียวกันนะครับนอกจากนี้ยังได้ฝากเตือนประชาชนที่นำข้อความหมิ่นเหม่เนี่ยไปเผยแพร่ผ่านทางสื่อออนไลน์ต่ออาจจะเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ได้ก็ให้ระมัดระวังในการที่จะโพสต์ต่อแล้วก็แชร์ภาพต่อด้วยนะครับ
ค่ะ